เสียงหนังสือเรื่อง เสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ฉบับปฏิรูป โดย ดังตฤณ หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนโลกไม่ทัน แต่มีสิทธิ์เปลี่ยนชีวิตคุณได้ก่อนสาย เกิดมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ตายแล้วไปไหนได้บ้าง ยังอยู่และควรทำอะไรดี อ่านคำตอบแล้ว คุณจะเป็นอีกคนที่มีสิทธิ์รู้จักความสุขอันมหัศจรรย์ คำนำสำนักพิมพ์ หนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ซึ่งเขียนโดยคุณดังตฤณ เป็นที่รู้จักในแวดวงหนังสือตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2547 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ได้มีการนำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆอีกมาก ไม่จำกัดตัวอยู่เฉพาะในหน้าหนังสืออย่างเดียว นอกจากชื่อหนังสือจะท้าทายให้อยากดูซิหน่อยว่าข้างในเขียนไว้อย่างไร เนื้อหาอันเป็นแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ก็ยังจุดชนวนความพิศวงชวนให้ผู้อ่านงุนงงว่า พระพุทธศาสนาให้คำตอบเกี่ยวกับชีวิตไว้ละเอียดแจ่มแจ้งขนาดนี้ทีเดียวหรือ ในมือของคุณคือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ฉบับจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฮาวฟา รวมเอาเนื้อหาสำคัญที่ผู้อ่านส่งเสียงสะท้อนมาว่าอยากรู้ที่สุด ในรูปแบบที่กระชับที่สุด เพื่อให้จับฉวยเอาใจความสำคัญได้รวดเร็วที่สุด อ่านจบแล้วคุณจะเห็นด้วยกับเราว่า ไม่เสียดายที่ได้อ่านก่อนตายจริงๆ สำนักพิมพ์ฮาวฟา คำนำ Book Smile คงเหลือนักอ่านน้อยรายแล้ว ที่ไม่เคยได้ยินชื่อหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน เพราะนอกจากความสะดุดหูสะดุดตาอย่างท้าทายของชื่อหนังสือ ยังมีเสียงร่ำลือบอกต่อกันถึงความน่าอัศจรรย์ที่หนังสือเล่มเดียว ส่งผลสะเทือนต่อวิธีใช้ชีวิตของผู้คนได้นับแสน สิ่งที่น่าทึ่งของหนังสือเล่มนี้คือ ไอเดียในการนำเสนอพระไตรปิฎกในรูปย่อให้น่าสนใจ ด้วยการตอบคำถามที่ชาวบ้านอยากรู้ ให้คนยุคใหม่เปิดใจรับสุดยอดแห่งสาระสำคัญในการเกิดมาเป็นมนุษย์กันง่ายขึ้น ความสำเร็จของเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ไม่ได้อยู่ที่ยอดขายหลายแสนเล่มภายในเวลาอันสั้น แต่อยู่ที่การเป็นหนึ่งในงานบุกเบิกธรรมะเชิงรุก อันพุ่งเป้าไปที่การนำคนกลับมาหาพระ กลับมาหาธรรมะที่พระสอน ซึ่งจะมีผลในระยะยาวกับอนาคตของพุทธศาสนาในไทย บุ๊กสมายรู้ซึ้งถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจเหตุผลของชีวิต อันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก และทางเราก็เชื่อว่าการปรับปรุงเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน จนกลายเป็นฉบับปฏิรูปนี้ น่าจะมีบทบาทได้มากกว่าที่ผ่านมาด้วยรูปภาษาและโครงสร้างเนื้อหาที่กระชับ อ่านเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หนังสืออย่างเล่มนี้และที่ผ่านๆมา คือใจจริงที่จะบอกว่า บุ๊กสมาย เป็นสุขกับการมีส่วนร่วมเผยแพร่หนังสือดีๆให้กับคนไทยทุกเพศทุกวัย ในราคาประหยัดพิเศษ เพื่อให้ชาวไทยทุกคนยิ้มออกกับการได้ครอบครองสมบัติล้ำค่าในราคาเหมือนได้เปล่า บุ๊กสมาย คำนำผู้เขียน คืนหนึ่ง ประมาณกลางปี 2547 ผมได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จัก ขอให้เขียนหนังสือสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งผมก็รับคำ เพราะเห็นว่าเขียนหนังสือมาหลายเล่ม ยังไม่เคยเจาะจงจะเขียนเนื้อหาสำหรับคนใกล้ตายเลย มีแต่เขียนให้คนที่สำคัญตนว่าน่าจะยังอยู่ได้อีกนาน แต่2 เดือนผ่านไป จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีเวลานั่งคิดนั่งเขียนจริงจัง วันหนึ่ง อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาว่า ป่านนี้ผู้ป่วยที่ผมตั้งใจเขียนอะไรให้เขาได้ลาจากโลกนี้ไปหรือยัง พอคำนวณเวลาดู ก็รู้สึกว่าอาจจะสายเกินไปเสียแล้ว จึงเกิดคำว่า เสียดายคนตายไม่ได้อ่านขึ้นมาในหัว จากนั้น แรงบันดาลใจในการเขียนเนื้อหาทั้งหมดค่อยพรั่งพรูตั้งแต่ต้นจนจบแบบฉับพลันทันที อะไรบ้างน่าเสียดายถ้าด่วนตายก่อนจะได้รู้ ความลับของชีวิตที่ทุกคนอยากรู้แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้รู้นั่นแหละครับที่ใช่ อะไรคือความลับของชีวิต ขอแค่มองอย่างเอะใจคิด จะพบว่า ตั้งแต่หัวจดเท้าในตัวคุณขณะนี้ และตั้งแต่เบื้องหน้าคืบเดียวที่เห็นได้ถนัด ไปจนถึงขอบฟ้าเบื้องไกล ที่ไม่อาจเห็นได้ชัด ล้วนแล้วแต่เก็บงำความเร้นลับไว้ทั้งสิ้น อย่างเช่น รู้แล้วว่า เลือดเนื้อของเราได้จากท้องพ่อท้องแม่ แต่จิตวิญญาณและความแตกต่างอย่างมโหฬารเล่า ตัวคุณและใครต่อใครได้มาจากไหนกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พวกเรามี3ตัวเลือกใหญ่ๆให้เชื่อเกี่ยวกับที่มาของความแตกต่างในชีวิต คือ 1. เป็นผลผลิตของความบังเอิญ 2. เป็นไปตามความชอบใจของผู้สร้างจักรวาล 3. เป็นวิบากของกรรมที่ทำไว้ในกาลก่อน หากได้รู้จริงๆเสียก่อนตาย ก็จะมีความหมายมาก เพราะเมื่อรู้แน่แท้จริงแล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า เช่น ถ้าเชื่อว่าชีวิตคืออาการบังเอิญฝันไปของจักรวาล พูดง่ายๆคือพวกเราเกิดด้วยความบังเอิญหนเดียว พอตายแล้วก็ดับสูญ อย่างนี้ถ้าคับแค้นใจอยากฆ่าตัวตายก็ฆ่าเลย ไม่ต้องคิดถึงผลที่จะตามมา หรือถ้าอาฆาตพยาบาทอยากฆ่าใครก็ฆ่าเลย อยากปล้นใครก็ปล้นเลย อยากข่มขืนใครก็ข่มขืนเลย อยากหลอกใครก็หลอกเลย อยากกินเหล้าเมายาแค่ไหนก็กินเลย ไหนๆก็บังเอิญอยากชั่วกันแล้ว และเกิดหนเดียวตายหนเดียวสักอย่าง จะต้องไปกลัวอะไร เอาแค่อยู่เพื่อทำตามอำนาจความพอใจเฉพาะหน้าก็พอ แต่ถ้าเชื่อว่า ชีวิตถูกสร้างขึ้นโดยพระหัตถ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงมหิทธานุภาพ ก็จำต้องอาศัยบุคคลที่น่าเชื่อถือว่าเป็นตัวแทนพระองค์ มาให้คำเฉลยว่า พระองค์ต้องการให้เราใช้ชีวิตอย่างไร ตั้งศรัทธาไว้แบบไหน ห้ามทำอะไร ควรทำอะไร มิฉะนั้นแล้ว เราจะมีชีวิตอยู่อย่างคนบาปผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ไปจนตาย และต้องถูกลงทัณฑ์ชั่วกาลปวสาน โทษฐานไม่ปฏิบัติตามกติกาที่ตราไว้เป็นกฎเหล็ก สุดท้าย ถ้าจะเชื่ออย่างเป็นเหตุเป็นผลว่า เพราะกรรมเก่าเราจึงเป็นอย่างนี้ และเพราะกรรมใหม่ เราจึงอาจเปลี่ยนไปได้ตามปรารถนา คุณก็ต้องหาใครสักคนที่น่าเชื่อว่ารู้จริงเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมวิบาก และให้ดีกว่านั้น ต้องบอกถูกด้วยว่า ประกอบกรรมอะไรที่ให้ผลเป็นบรมสุขสุดยอด ประกันความเป็นอมตะได้อย่างไม่มีทางกลับทางเปลี่ยน แล้วใครเป็นผู้สมควรได้รับความเชื่อถือว่าสามารถให้คำตอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ หน้าที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้คือ ให้คำยืนยันว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้นั้น และนี่ไม่ใช่การอ้างถึงพระองค์ลอยๆด้วยศรัทธาส่วนบุคคล แต่ขอให้ลองมองกวาดไปทั่วทั้งโลกเถิด มีใครบ้างที่กล้าปฏิญาณตนว่ารู้แจ้งแทงตลอด มีใครบ้างกล้ารับประกันว่า ทุกคนอาจพิสูจน์ทราบความจริงขั้นสูงสุดได้ขณะยังมีชีวิต ไม่ใช่ต้องให้สิ้นลมจากโลกนี้ไปเสียก่อน ถึงค่อยรู้ว่าที่พระองค์ตรัสไว้เป็นจริงหรือเท็จ เมื่อเราได้พระพุทธเจ้าเป็นหลักในการให้คำตอบ ก็อาจชวนให้สงสัยต่อไปว่า หนังสือเล่มนี้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน มั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าแน่ๆ กับข้อกังขานี้ เราต้องมาตกลงกัน คือผมจะอ้างอิงว่าเอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามาจากพระวินัยหรือพระสูตรใดในพระไตรปิฎก เพื่อให้คุณนำไปเทียบเคียงดู ซึ่งปัจจุบันแค่ค้นหาจาก google.com ก็พบทันทีแล้วโดยง่าย ทั้งนี้ ผมไม่ได้คัดลอกเอาคำของพระพุทธเจ้ามาทั้งหมด แต่จะเป็นการสรุปย่อตามเนื้อความเดิม เท่าที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาณจุดนั้นๆ เพื่อไม่ให้เป็นการดึงความสนใจของคุณออกไปทางอื่น ที่อยู่นอกเหนือประเด็น สิ่งที่จะช่วยให้คุณมีใจพร้อมเปิดรับความรู้ ไม่ใช่ตัวความรู้ แต่เป็นคำถามในใจของคุณเอง หนังสือเล่มนี้จุดพลุขึ้นมาด้วยคำถามสำคัญ คือ ทำไมถึงเกิดมาเป็นอย่างนี้ ตายแล้วไปไหน เมื่อพลุนำสายตาไปยังทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว จึงตามด้วยคำถามสำคัญสูงสุดที่ไม่ค่อยมีใครถาม นั่นคือ ยังอยู่แล้วควรทำอะไรให้คุ้มกับชีวิตที่เหลือ สองส่วนแรก คือ เกิดมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไร และ ตายแล้วไปไหนได้บ้าง จะเป็นคำตอบที่ทุกคนอยากรู้ อ่านเรียงลำดับไปได้เรื่อยๆ มีความเป็นเหตุเป็นผลมากพอที่คุณจะได้ข้อสรุปว่า คำเฉลยเกี่ยวกับการเกิดการตายนั้น ควรรีบอ่านให้เข้าใจเสียเร็วๆก่อนจะเหลือเพียงวิญญาณที่ถามหาสุคติภูมิด้วยความสิ้นหวัง แต่ส่วนสุดท้ายคือ ยังอยู่และควรทำอะไรดีนั้น อาจจะต้องอ่านช้าๆและใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดในการทำความเข้าใจ เพราะนี่คือหลักฝึกจิตของพุทธศาสนา คือสติปัฏฐานสี่ ซึ่งผมนำมาเรียบเรียงอย่างย่นย่อ เอาเพียงข้อปฏิบัติที่ทำตามได้ทันที หมายความว่า คุณจะรู้สึกง่ายถ้าทำตาม แต่อาจอ่านไม่รู้เรื่อง หากแค่จะท่องจำ ผมรับประกันว่า ถ้าอ่านด้วยทำด้วย คุณจะเป็นอีกคนที่มีสิทธิ์รู้จักความสุขอันมหัศจรรย์ สามารถบรรลุมรรคผลตามรอยบาทพระศาสดาได้ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นความน่าพึงพอใจในการลงมือปฏิบัติจริง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังถามหาวิธีทำสมาธิที่ได้ผลทุกครั้ง ก็ขอได้โปรดอ่านและทำตามบทรู้ลมหายใจ แล้วจะพบว่า เพียงด้วยมุมมองที่ถูกต้อง สมาธิก็เกิดขึ้นง่ายๆในเวลาอันรวดเร็วแล้ว กับทั้งสามารถพัฒนาไปเป็นการเห็นครอบทั่วทั้งกายใจ มีหลักมีเครื่องอยู่ให้สติ ไม่ต้องฟุ้งซ่านวกวนได้ทั้งวัน ซึ่งแค่นั้นแม้ยังไม่บรรลุมรรค คุณก็สมควรจัดตนเองเป็นบุคคลผู้มีความสุขที่สุดในโลกได้คนหนึ่งแล้วไม่ใช่หรือ หากกล่าวว่า เสียดายคนตายไม่ได้อ่านฉบับปฏิรูป คือการเขียนใหม่เกือบทั้งหมดก็คงไม่ผิด เพราะทั้งปรับแก้โครงสร้าง ทั้งตัดตอนของเดิมเพิ่มเติมของใหม่ ทั้งไม่มีการแยกเล่ม ทุกวรรคและทุกบทถูกออกแบบโดยโจทย์สำคัญ คือ ทำอย่างไร จะไม่ให้มีใครถูกขวางด้วยกำแพงความยาก ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับบางส่วนของฉบับเดิม คุณไม่ได้ใช้ชีวิต แต่ถูกชีวิตใช้ให้ทำนู่นทำนี่อยู่ต่างหาก สิ่งที่คุณได้มาส่วนใหญ่ คือขยะที่ต้องเน่าเปื่อยตามกาล ทว่า กว่าจะรู้ความจริงนี้ คุณก็มักต้องสูญเสียเวลาอันมีค่าในชีวิตไปจนเกือบหมด เพื่อแลกเอาขยะเหล่านั้นมาเก็บไว้ หนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ขออาสานำเพชรที่มีค่ามาให้คุณพิจารณาแทนพลอยหรือโกรธหินดินทรายอื่นๆเพื่อจะได้ไม่ต้องสูญเวลาในชีวิตที่เหลืออย่างน่าเสียดายอีกต่อไป ดังตฤณ ธันวาคม 2552